สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้บ้านเมืองเราก็ กำลังสุกงอมแล้วเนาะ ก็ฝากคนไทยเราทุกคน ช่วยกันนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ใครที่ไปศูนย์อพยพก็อย่าลงนะคะว่าศูนย์อพยพของเราอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าเขมร มันโจมตีประชาชน โจมตีบ้านเรือนของประชาชน โจมตี คือ เขาเรียกอะไร มันไม่ได้ใส่ใจเลยว่าประชาชน จะเป็นยังไง มนุษยธรรมของมันไม่มีแล้วนะคะ มันเล่นประชาชนอย่างเดียว ฉะนั้นคนไทยเรา อย่าโพสต์อย่าลงคลิปว่าฐานอพยพของคนไทยอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะไม่งั้น มันจะเห็นแล้วก็ อย่าลืมว่ามันสามารถยิงไกลได้หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะคะ คนไทยเราต้องช่วยกันนะคะ อย่านำเสนอหรืออัดคลิปศูนย์อพยพของตัวเองลงสื่อโซเชียลนะคะ รอให้เจ้าหน้าที่ของไทยเรา จัดการให้เรียบก่อน เราลงทีหลังได้นะคะ ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นยังไง เพราะว่า เขมร มันโจมตีบ้านเรือนโจมตีประชาชน คือ รากฐานความมั่นคงอ่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำคัญสุด อย่าให้นักการเมือง เข้าไปมีส่วนรู้เห็น เกี่ยวกับความมั่นคงของทหารให้มาก เพราะนักการเมืองบางคน มันเกลียดทหาร นักการเมืองบางคนมันเป็นไส้ศึก ส่งข้อมูลให้ต่างชาติ ให้ศัตรูมาทำลายบ้านเกิดเมืองนอนแผ่นดินตัวเอง อันนี้ ทหารไทยเราต้องระวังให้มาก นะคะ ต่อให้เราจะอยู่ใต้บังคับบัญชา นักการเมืองที่มาบริหารประเทศ แต่ความมั่นคงของทหารไม่ควรจะให้นักการเมืองรู้ทุกเรื่อง นักการเมืองซื่อสัตย์สุจริตโอเคดี แต่เมื่อไรที่เราเจอนักการเมืองที่มันเหี้ยมันเลว มันเป็นไส้ศึกเป็นหนอนบ่อนไส้มันเกลียดทหารเนี่ย มันเกลียดสถาบันเนี่ย มันไม่มีทาง ที่จะทำให้บ้านเมืองเราสงบสุขได้ อันนี้ฝากทหารเราด้วยแล้วกันเนาะ ประชาชนคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้ทหาร ให้ท่านทหารทั้งหลายรู้ไว้เลยว่าประชาชนอยู่ข้างท่านเสมอ นอกจากประชาชนที่คิดจะเป็นกบฏไส้ศึกเท่านั้นแหละถึงจะไม่อยู่ข้างท่าน ต่อให้วันนี้กลับลำว่าเห็นใจยังไงแต่ความไว้เนื้อเชื่อใจอย่าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวัน ดีคืนดีเดี๋ยวมันมาหักหลัง เอาข้อมูลส่งให้ส่งให้ ชาติอื่นเข้ามาแทรกแซงเข้ามาวุ่นวายในประเทศไทยเราจะมีปัญหานะคะในส่วนนี้เนาะ ก็ออกมาเป็นกำลังใจให้ทหารนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนนะคะที่ถูกเขมรมันโจมตีเราช่วยกันประณามเขมร ติดแฮชแท็กเขมรยิงเราก่อน ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดใส่แฮชแท็กไปเลยค่ะให้ต่างชาติมันรู้เลยว่า เราถูกเขมรรุกราน ไทยเราไม่เคยทำร้ายใครก่อนแม้แต่ประชาชนของเขมรทหารไทยยังไม่เคยทำร้าย เพราะเขารู้ว่าประชาชนไม่มีส่วนรู้ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ฝ่ายทหาร นะคะ คนไทยเรา ร่วมด้วยช่วยกัน นะคะตรงไหน ที่มันจะปลอดภัยที่มันอย่างคนไม่มีรถไม่มีอะไรเราคนไทยด้วยกัน ติดหอยสร้อยตามให้เขาขึ้นรถ ออกจากพื้นที่ไปกับเราด้วยค่ะเพราะไทยเรามันมีทั้งคนรวยคนจนนะคะบางคนบ้านบางบ้านไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ฝากคนที่มีรถมีอะไรเอาเขา เหล่านั้นที่เป็นคนไทยเรา อพยพไปศูนย์ เหมือนกันนะคะด้วยกันเนาะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ ส่งกำลังใจขอให้คนไทยทุกคนปลอดภัย ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียในเหตุการณ์นี้นะคะ ให้คนไทยเราทุกคนอดทนค่ะ ไม่นานไทยเรา จะสงบสุข เขมรจะไม่กล้ารุกรานเราอีกต่อไป นะคะนักการเมืองจะไม่มีนักการเมืองที่เหี้ย เลวๆชั่วๆที่เป็นแค่ไทยใจเป็นต่างชาติเนี่ย คนไทยเราต้องช่วยกันดูค่ะ ช่วยกันขจัดคนเหล่านี้ออกจากบ้านเมืองเรา อย่าให้มามีอำนาจอย่าให้มาคุมอำนาจในสภาหรือใน นะคะหน่วยงานราชการ ไทยเราจะเป็นเมืองศรีวิไลในอนาคตข้างหน้าหากเรา ขจัดคนเหล่านี้ ที่ ไม่ดีกับแผ่นดินเนี่ยอย่าให้เขามามีอำนาจ เพราะไม่งั้นมันจะใช้อำนาจในทางที่ผิด รังแกประเทศเราเอาประเทศเรา ไปเอื้อผลประโยชน์ เอาคนไทยของเรามาห้ำหั่นกันเองเหมือนที่ผ่านมา คนไทยด้วยกันรักสามัคคี อดีตการคนไทยเราเนี่ย สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนเอาว่างั้นเถอะ คนไทยเราจะร่วมด้วยช่วยกันรักสามัคคีกันนะคะ เกื้อหนุนซึ่งกันและกันบ้านนี้ไม่มีแบ่งอาหารแบ่งผักปลาอาหารให้กันและกัน ปัจจุบันมันแยกฝักแยกฝ่ายเพราะมันมีนักการเมือง เห็นผลประโยชน์ของตัวเองเป็นใหญ่ ปลุกระดมคนไทยด้วยกันมาห้ำหั่นกันเอง เพื่อพวกมันทั้งนั้นเลย ไม่ใช่เพื่อใคร คนไทยต้องเอาบทเรียนนี้เป็นแบบอย่างในวันนี้ คนไทยได้รู้ซึ้งถึงนักการเมืองว่าเขาเข้ามาทำงานบริหารประเทศดีเรายินดี แต่เมื่อไรที่บริหารประเทศแล้วเอาประชาชนมาห้ำหั่นกันเองเนี่ย บอกไว้เลยคนประเภทนี้ไม่ควรจะให้มีที่ยืนในสภา ไม่ควรจะสนับสนุนให้ไปเป็นใหญ่เป็นโตให้ไปมีอำนาจ เพราะไม่งั้นมันจะทำลายบ้านเมืองทำลายประชาชนด้วยกัน สมัยก่อนเห็นไหมคนไทย โอ้ยนะคะ ทำไร่ทำนานะคะ ชวนกันไปช่วยลงแขกบ้านนานี้ เออระดมคนในหมู่บ้านช่วยกันบ้านหลังนี้ลงก่อน ยี่สิบสามสิบคนเสร็จ เราก็ไปบ้านอีกหลังหนึ่ง ไปช่วยทำกันจนเสร็จ บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ในอดีต แต่ปัจจุบันนะคะ ความรับวัฒนธรรมตะวันตก เข้ามาในสมองตัวเองและคิดว่าเขาดี คิดว่าเขาดี แต่มาทำลายบ้านเมืองตัวเอง อันนี้ก็ไม่ควรนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ที่เป็นคนไทย ประเทศเราจะดีได้อยู่ที่คนไทยเรา ไม่สนับสนุนคนโกง ไม่สนับสนุนคนที่ไม่เอาชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่สนับสนุนคนที่ยุยงประชาชนมาห้ำหั่นกันเอง เพราะนั่นเท่ากับว่าเขาเห็นผลประโยชน์ของเขามากกว่าประเทศชาติและประชาชน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ